นี่นี่ จำจำนี่อืมอืม อืม อืมนี่นี่โอ้ <laughs> สบายดีพี่น้องฟองไปสุขูสุขคนน้องเมย์น้องมาพบกับไลฟ์สไตล์แซนแนลเส้นเก่าเส้นเคยอีกเนาะกับสบายดีพี่น้องทางฟังลาวแล้วก็ฟังไทยเบิดสุขูสุขคนนำเด้อมื้อนี้กาหลังจากที่ว่าฝนตกผ่าลงหรือว่าฝนดินเนาะในช่วงระยะ สองสาม มื้อเมื่อหลังนี่นะ ทางบ้านก็เนาะแม่ก็พอเพิ่นได้หากบไล่นี่นะนี่กบนี่นี่อู้ นี่เพิ่นได้หาไล่เพิ่นก็ให้น้องสาวหั่นน่ะเอามาส่งเนาะนี่นี่กบนี่ นี่ เอามาส่งหลายเติบหลายเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาถามว่ากินบ่นางกบเพิ่นก็เลยว่าคันกินแม่สิเอาไปส่งนี่เพิ่นก็ให้น้องสาวเอามาส่งซึ่งกบนี่แม่นเพิ่นใส่เบ็ดเนาะหรือว่าไปการมาไหลเพิ่นก็เอากบมาแล้วก็กับผักกะแยงเนาะพอดีมันก็มาเหมาะเจาะกับนี่ ซื้อโคกใหม่ <laughs> พอดีอันนั้นน่ะนี่สิเฮ็ดเมนูกบเนาะกับเมนูกบมื้อนี้เฮาเฮ็ดก็เป็นเมนู ตำแจ่วกบแห้งเนาะหรือว่าตำผงกบหั่นน่ะตำป่นผงกบหั่นนะแต่ว่าบ่แม่นตำแบบน้ำแต่ว่าสิตำแบบแห้งเนาะแจ่ว แจ่วกบแห้งหั่นน่ะเออ ลาวเฮาก็เอิ้นป่นผงหั่นแหละเนาะเออนี่ แต่พอดีก็สิสลองโคกใหม่เลยซื้อมาใหม่ๆหมาดๆมื้อนี้เด้อโคกเก่าหั่นชิบหายแล้วแตก <laughs> เอาบ่เว้าหลายเนาะเฮาก็สิตอนนี้เฮาก็สิไปล้างผักกะแยงแล้วก็นี่ ล้างผักเครื่องเคียงเนาะเฮาก็ได้ซื้อมาแต่ตลาดเรียบร้อยแล้วมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่แต่ว่ามื้อนี้สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็แม่นเนาะในแจ่วกบแห้งนี่ก็สิแม่นนี่ขิงเนาะเพราะว่า บางคนก็มักใส่ใบมันบางคนก็ใส่หัวก็แล้วแต่ผู้มักเนาะแต่ว่าเฮามีหัวมันเฮาก็ใส่ขิงเนาะหัวขิง แล้วตอนนี้เฮาก็สิมานี่ คั่วกบ คั่วแล้วเฮาก็สิเอาไปปิ้งปิ้งแล้วเฮาก็สิเอามาเนาะมามาเบิ่งกันเด้อว่าเฮาสิคั่วกบเออ อ่านี่เนาะนี่ก็เป็นผักเครื่องเคียงสำหรับเมนูนี่เนาะนี่มันสิมีตัวนี้แม่นผักที่เฮาสิใส่ในป่นเนาะในแจ่วหั่นน่ะมีหอมป้อมหอมบัวแล้วก็ขิง แต่ว่าขิงนี่เฮาสิเอาไปเผาเนาะหรือว่าไปหมกเนาะแล้วก็มีหอมเปหอมจีนเนาะแล้วก็มีบักพริก
แล้วก็มะนาวเนี่ยสิใส่ในอันนั้นเนาะในป่นเพราะว่าเฮาเนื่องในจากที่เฮาบ่มีมะขามเนาะบ่มีมะขามเปียกแล้วก็ผักเครื่องเคียงผักแกงมันก็สิมีหมักถั่วหมักแตงผักสมิกแล้วก็หน่อไม้ต้มแล้วก็นี่ขาดบ่ได้เลยแม่นนี่ใบมะขามหรือว่าใบผักไส้เฮาเนาะใบนี่ นี่ ผักมะขามเฮานี่เฮาสิเอาไปลวกแน่แล้วก็สิเอาไปอันนั้นจงไว้กินดิบแน่เนาะผ หมักใส่เฮานี่เนาะนี่ เอาบ่เว้าหลายอย่าห่างสิปิ้งกบถ่ายแล้วบัดนี้จนมัน
เอาเลยเนาะทุกคนเนาะนี่แม่นกบที่เฮาเลยทำการนี่คั่วเรียบร้อยแล้วนี่เฮาก็สิมาปิ้งใส่มะหีบนี่ นี่ ปิ้งใส่มะหีบเพราะว่าคันสิไปปิ้งใส่เล็กย่างเลยหั่นน่ะมันก็สิเป็นขาสีกรูกระเดอยู่มันก็สิบ่เป็นตะกินปานใดคัน ปิ้ง
อาหารแลงมื้อนี้ก็สิบ่แม่นแลงแล้วก็สิเด้อแนวมาเท่ากับโอ้โกดออริจินอลเด้อออริจินอลบ่แม่นออริจินอลนี่ ผักกะแยงต้นผักกะแยงเฮาก็เคี่ยนเคี่ยนแล้วเฮาก็มัดนี่ นี่ สารพัดประโยชน์เด้อผักกะแยงนี่นี่ทุกคนนี่เฮาปิ้งไปเฮาก็สิออกมาหน้าตาจังซี่นี่เฮาปิ้งนี่
นี่เอาเลยเนาะทุกคนนี่เนาะนี่ก็เป็นกบที่เฮาเลยทำการหนีบใส่ไม้หีบเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอาขึ้นมาใส่เตาไฟเพื่อเป็นเพื่อทำการปิ้งเนาะให้มันสุกแล้วเฮาก็จะเอาไปตำป่นเนาะป่นผงแห้งเนาะป่นผงกบหั่นน่ะแล้วเฮาก็สิมาพบกันอีกเทื่อในตอนตำป่นผงเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็แม่นบักพริกเนาะกบประมาณนี้เฮาก็สิใส่บักพริกประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะนี่เฮาก็จะเอาพริกนี้มาปิ้งถ้าอันนั้น ระหว่างที่ว่าถากบสุกเนาะส่วนว่าขิงเขาก็ยัดลงใส่กล่องเตาเรียบร้อยแล้วเนาะมุกเรียบร้อยเนาะนี่อะไรเนาะทุกคนเนาะตอนนี้นี่ กบเฮานี่เลยทำการปิ้งสุกเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเอาไปตำแจ่วป่นกบเลยนี่นี่นี่ ว้าวเรื่องแอมเต็มเลยนี่เรื่องเป็นตาแซ่บขนาดเลย นี่ ไปไปตำกันด้วยเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันว่าสูตรของฝนฝนสิตำแบบไรฝนสิเฮ็ดแบบไรเนาะไปไปเบิ่งกันเด้อ นี่เนาะขั้นตอนทำอิฐเฮาก็นี่เอาหมกพริกตัวเฮามุกเฮาจีหั่นลงไปเลยเนาะเก็บก่อนออกไรยังไงว่าบ่เก็บโอ้นี่เป็นการก่อผิดพลาดอย่างหนึ่งเนาะตอนอันนี้นะนี่ บ่ปิดขวนมันมาตอนนี้มันก็ปิดยากแน่เนาะ คันมีคนถามว่าใส่หมักพริกผงไหลบ่ก็แล้วแต่มักเนาะแล้วแต่สะดวกเลยบ่แม่นหยังหรอกแล้วแต่สะดวกโลดว่าใส่พริกผงไหลบ่ข่อยบ่มีพริกสดมันพริกจังซี่นะได้แต่ว่ามันสิหอมหรือมันสิแซ่บต่างกันก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าข่อยก็บ่เคยลองจักเทื่อแต่ว่าเท่าที่ข่อยเคยเฮ็ดมามันใส่แต่จังซี่หั่นนะนี่เนาะนี่เอาพริกลงไปแล้วก็นี่ขิงเนาะขิงนี่เฮาก็ต้องปาดน้อยๆนึงใส่ขิงตัวเฮามุกนี่ลงไปเลยนี่ไผมักหลายก็ใส่หลายไผมักน้อยก็ใส่น้อยเนาะบ่ว่ากันบ่กำหนดกฎเกณฑ์ให้อีกเฮาบ่มีหัวผักบัวเฮาก็บ่ใส่เนาะปกติก็ต้องใส่ให้ได้หัวผักบัว นี่ ขิงใส่ลงไปเลยนี่ ก็แม่นเฮาสิเอากบลงไปตำเลยเนาะนี่เอาลงไปตำเลยนี่ นี่ มีอย่างหนึ่งอยากฝากบอกทุกคนเนาะเพราะว่ากบนี่เฮาบ่ต้องเอือบเข้มหลายเด้อมีแต่ใส่เกลือเพราะเป็นพิธีซื่อๆเพราะว่าตอนตำเฮาก็ยังสิตำสิปรุงอยู่เนาะจะได้ไปเอือบเข้มหลายมันสิตำในแห้งสิเข้มไปตื้มนะทุกคนนี่ กบก็พอดีแสะพอดีแบบว่าดูนะนี่เนาะนี่ไว้นี่บ่มีใครเห็นน้ำดอกเนาะ นี่ เฮาก็สิมาตำนี่ ตำให้มันมุนๆดูได้ การที่สิกินแจ่วป่นกบนี่นะแจ่วป่นแห้งนี่นะก็ต้องมีพละกำลังแขนอย่างหลายหลวงเลยเพื่อสิตำเพื่อสิแดกเนาะนี่ เนาะแต่ว่าเป็นหยังบ่ย่านบ่ท้อเพราะว่าแขนข่อยใหญ่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เนี่ย อะไรเนาะทุกคนเนาะตอนนี้นี่นะ กบเขาก็เลยทำการตำมุนละเอียดเรียบร้อยแล้วก็ที่มาปรุงบัดนี้การที่ปรุงนี่แม่นเขาใส่ปลาแดกต้มสุกเนาะนี่ปลาแดกเขาต้มเรียบร้อยนี่ เขาใส่ปลาแดกต้มสุกถามว่าใส่ลิปก็ได้บ่ได้บ่เป็นหยังแหละตำผู้มากเนาะเขาก็บ่เผาใส่หลายเนาะเขาก็ใส่ซ้ำนี่จนมันสิเข้มนี่มักพริกนี่นะคันบ่ที่เขาตักแบ่งออกย้อนว่าเขายันมันเผ็ดโพดคันบ่เผ็ดเขาก็จังตืมได้เนาะ แต่ว่าหนึ่งในการตำป่นนี่ข่อยมักกินใส่นี้ตำแบบสุ่มจักเด็กจักน้อยมันจะมีรสชาติหั่นนะนี่ ใส่หน่อยนึงเนาะพอให้มันหอมเนาะ อืม ใส่บักนาวลงไปนี่อืมแล้วก็ผักหอมนี่ผักหอมตัวซอยใบนี่นะ ลงไปเลยเนี่ยใส่ได้หลายมันจังหอมจังแซ่บเนาะ นี่ ก็บ่มีหยังหลายทุกคนเนาะเบิ่งใส่เป็นนัวหน่อยนึงเนาะนี่ ไผมักหลายนัวหลายก็ใส่หลายไผมักนัวเออเออลงหลาย <laughs> บ่ได้ตั้งใจเด้อมันแบบมือมันลั่นมือมันลั่น ไผมักนัวหลายก็ใส่หลายไผมักนัวน้อยก็ใส่น้อยน้อยนี่เฮาก็ตามด้วยอุ้ยกินหอมหอม แต่กล่องเฮานี่น้ำลายไหลเลยหลายเบิ่งแต่เสียงกลืนไหลเกือกเกือกเกือกอยู่โห อย่ายิ้มอย่ายิ้ม ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าไผเป็นตากล้องให้อันนั้นเสาผลเนาะบ่ยากจักมือเนาะคันว่าคนติดตามฮอดพันคนยามไรหั่นน่ะสิมาเปิดหน้าตากล้องให้ทุกคนเบิ่งเดี๋ยวสิฮู้เนาะแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าตากล้องหั่นแม่น ผู้หญิงเออ แต่ทุกคนเห็นทุกคนสิว่าอู้จังสิหน้าตาเราใส่ได้ใส่ได้ มาตามต่อ อ่ะแล้วทุกคนว่านี่เฮาก็ซีมมาพอดีเรียบร้อยแล้วอย่าอย่าถามเด้อว่าเป็นหยังต้องใส่จานตัวนี้ตัวเก่าเพราะว่ามันก็บ่ได้เปื้อนเนาะเพราะว่าเฮาห้องใส่แต่ผักซื่อๆเฮาก็บ่อยากสิ้นเปลืองได้อันใดในอ่อนนะสิว่าขี้คร้านดังก็แม่นเนาะ <laughs> นี่อือหือ นี่เลย นี่นะแจ่วป่นกบแห้งเฮาเนาะนี่มันก็สิออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้ทุกคนเนี่ย เป็นตะกินแม่นบ่เป็นตาแซ่บแม่นบ่หืมบ่ให้กินดอกย่านบ่อิ่มเบิ่งซีมก่อน อืมจังซี่ไปบ่เว้าหลายเนาะไปกินพร้อมกันเด้อเนาะว่า เฮาสิกินกับผักหยังกินกับเครื่องเคียงอีหยังเนาะทุกคนเนาะไปตอนนี้เฮาก็สิมาถึงวินาทีการกินเนาะวินาทีที่ไล่คอเออโมเมนต์รอคอยเอออุ้ยแบบหิวของแห้งจนเบาพิษเบาถือเลย มาคำแรกแหกมันกันเลยทุกคน นี่ อือหือแซ่บเด้ออืมฮะ อืม ติ๊บเขาติ๊บหมักไง อืม อืมอืมใบมะขามกินุกเนาะอืมตัวนี้ตัวดิบมันเนาะมันมีตัวดิบกับตัวลวกเนาะอืมทุกคนคุยกินด้วยนะอืมคักคักคักเอาเขาให้อยู่ทุกคนอืมตัวนี้เป็นตัวลวกเนาะทุกคนเนาะอืมตัวนี้เป็นตัวลวกอืมอืมอืมกินตัวลวกเบื้องบาทหนึ่งอืมอืมน้ำไหลออกเอาสิเนี่ยอืมอืมแบบนี้ทุกคนนี่ผักสมิกเข้ากันดีๆเลยนี่อืมเขาคุยมันทำไมล่ะอืมตัดเนี่ยเนี่ยจำจำเนี่ยอืมอืมทำไมอืมกินมันเข้าไปอืมบอกกันจักหน่อยอืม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 แกงอืมอืมอืมนี่นี่โอ้ <laughs> โอ้ยพะลึกพะลือเฮ็ดแบบใน ติ๊กต็อก กันเด้เนาะจำเจ้ากระตาดพวกหั่นเนาะแต่ว่านี่บ่พงหรอกเสียดายย่านป่นเหียมันแซ่บคันบ่แซ่บมันสิเฮ็ดเหียอยู่อืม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 เบิ่งเฮ็ดแบบใน ติ๊กต็อก เบิ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยอืมนี่น้อยเลี้ยวเว้ยบ่คือคุยสำหรับผู้ใดมักสูตรนี่หรือว่าเฮ็ดแบบนี้นะแจ่วผงกบนี่นะแจ่วป่นกบแห้งนี่นะก็สามารถเอาสูตรหรือว่ามักสูตรนี่อยากลองเฮ็ดสูตรนี่นะก็สามารถเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะว่าสิแซ่บคือข่อยเว้าหรือว่าข่อยอันนี้มาโน่เนาะเอาไปลองเฮ็ดเบิ่งโลดเนี่ยอืมอืมอืมคักคักคักอืมผักมะฮะไม่เบิ่งบาทนึงเบิ่งผักมะฮะลิบนี่กินกับอิหยังกับเขาเลยอืมขมอยู่แต่ขมแซ่บอืมอืมตะกล่องก็คือสิจมในใจแล้วว่าอืมบ่ได้ได้เพิ่นสิกินเดี่ยวเด้เนาะทำได้อะไรเนาะนั่นอืมอืมครับ
ทำยังไงจะป่าต้องไหนใบมะขามดิบมาเอาเขามาเบิ่งปั่นเขาแน่ๆไม่จะบาทหนึ่งทำยังไงบ่ได้เนาะบาทหน่อยเนาะนี่เด้อต้องคุยก่อนทำยังไงบ้างรับพันนี้ก็ขึ้นเด้อ ข้าวเหนียวหน่อย
อ่าแล้วเนาะเป็นจังไดทุกคนเนาะหลังจากที่ว่าเบิ่งผลกินมาแต่ต้นจนจบเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะ เป็นจังไดหรือว่าเป็นตาแสบซำไรหรือว่าบ่เป็นตาแสบหรือว่าใครอยากไล่สูตรก็สามารถเอาไปเฮ็ดนำไหลเนาะเอาไปเฮ็ดตามไหลเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เนาะก็บ่แม่นผลคนเดียวเนาะบ่กินหั่นน่ะอยากกินให้เบิดก็กินได้เพราะว่าเฮาก็คือเห็นทีมงานเนาะเพิ่นก็ใจจดใจจ่อทาซีมนี่นะแจ่วกบนี่นะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะก็ได้เดินทางมาถึงอันสิ้นสุดแล้วเนาะคันมากก็กดไลค์คันถูกใจก็กดแชร์ออกไปเนาะทุกคนเนาะบ่ได้มีหยังหลายปุ่มไลค์ปุ่มแชร์มันก็อยู่ในปลายนิ้วมือหรือว่าปลายนิ้วโป้งของทุกท่านของท่านผู้ชมเนาะคันว่าผู้ใดใจดีก็ กดแชร์กดไลค์กดถูกใจหรือว่าคอมเมนต์อีหยังต่างๆได้เนาะแบบไลค์บ่ถูกใจหรือว่าเป็นจังไดก็ให้ปรับให้เปลี่ยนบ่ได้ก็สามารถตีส้มได้เนาะข่อยก็บ่ได้ว่าหยังก็รับฟังก็เข้าไปอ่านเม่นก็ตอบเม่นทุกคนได้เออแต่สำหรับคลิปนี้ก็เนาะก็บ่มีหยังหลายก็มาผากไว้เท่านี้นี่แหละเนาะสำหรับแจ่วป่นกบแห้งเนาะ แต่ตอนนี้ก็ ฝนก็บ่เว้าหลายเนาะเออก็หลายเติบได้ว่าบ่เว้าหลายก็ได้เนาะก็สิได้ขอตัวลาทุกคนเอาป่นกบแห้งนี่นะไปให้ทีมงานเฮากินก่อนเนาะคลิปนี้เนาะกับ ฝากทุกคนเนาะเขามาเบิ่งเขามากดไลค์เขามาติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผลมีแห้งหุดสู่เฮ็ดคลิปต่อๆไปวิดีโอต่อๆไปอีกเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ ขอขอบใจที่เขามาเบิ่งคลิปฝนตั้งแต่ต้นจนจบเนาะสำหรับคลิปนี้ไปเลยเด้อบ๊ายบาย